สวัสดีครับ วันนี้ผมก็แอบมาดูพี่เขาจีบกันอยู่นะครับเนี่ย เขาทำงานสองคนครับ สามีกับภรรยาเขา แอบจีบกันทั้งวันวันนี้ งานไม่เสร็จเดี๋ยวดูดิ ตอนนี้ที่ตกลงกันไว้ก็ พี่เขาก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วนะครับ เนี่ยเป็นไงแน่นอนไหมครับ พี่เขาทำงานเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจต่อเติมบ้านก็ติดต่อได้นะครับ ส่วนเบอร์โทรก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมให้ไปนะครับ เบอร์โทรครับติดต่อได้นะครับ ช่างเอกนะครับ ครับ ที่พักเขาอยู่ลาดหลุมแก้วนะครับปทุมธานีครับ นี่ครับ เวลาเขาไปไหนมาไหนเขาก็จะเอาแบ็คขวาไปด้วยนะครับ เขาจะไปกับคู่เขากำลังหวานอยู่ในช่วงนี้ พี่เขาทำงานเรียบร้อยครับแน่นอนครับดูดินี่ไม่ใช่งานแก้นะครับ งานเริ่มต้นนะครับหนึ่งใหม่ครับ แต่เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะยาแนวเสร็จพอดีครับ คนยาแนวก็นี่นะครับ เมียเขานี่แหละครับ ดูดีครับดูดี อาทิตย์นี้ผมก็น่าจะได้ทำความสะอาดสระแล้วก็เล่นน้ำเหมือนเดิมนะครับ รอพี่เขาทำเสร็จ ค่อยเก็บงาน ค่อยล้างบ่อต่อนะครับ ใครสนใจ จ้างช่างเอกก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะติดต่อให้ ราคารายละเอียดก็ไปตกลงกันเองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแก้วหยกเพชรด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ นี่ช่างเอก